ชนะวันนี้ได้ไปเลย พอพอ โอเค อ่ะเขียนได้เลยครับเขียนได้เลยมา
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มีเวลานะครับ เอ้า สี่สาม
お前はもう死んでいる。
ดูได้ไง
โอ้โห เราจะเฉลยว่าใครทายผิดดีกว่า ก่อนจะไปเล่นเกมกันนะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube เอ็มหัตถ์เทพ FC แล้วก็เพจ เอ็มหัตถ์เทพ FC ด้วยนะฮะสวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้จะมาเล่นกิจกรรมในร้านนะครับก็จะมีการทายพระกันนะฮะว่าพระรุ่นนั้นที่หยิบมาให้ดูเป็นรุ่นอะไรนะครับโดยวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเม้งสายหนึ่งนะฮะ
ครับสวัสดีครับผมเม้งสายหนึ่งครับ
พีทาวอินทาวครับ
ครับสวัสดีครับผมพีทาวน์ทาวน์นะครับ
อ่าวันนี้มีกฎกติกาผมจะนำพระหนึ่งองค์นะครับมาวางไว้ในกล่องนี้แล้วก็จะให้เม้งกับพีล้วงเข้ามาใช้มือคลำนะฮะก็ให้คลำว่าพระรุ่นนี้องค์นี้เป็นพระรุ่นอะไรเป็นพระปีอะไรนะฮะถ้าทายถูกก็จะได้หนึ่งแต้มเรามาจะมาดูว่าสุดท้ายใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ ของรางวัลเป็นพระเครื่องนะครับขอพระคนละองค์ครับ
อ่ะ
พระในคอมึงอะไร โอ้วันนี้ห้อยพระสิบสามพิมพ์แรกหลวงปู่โต๊ะสองแสนบาทเอาไม่อยู่นะครับอ่ะคุณเม้งครับ
นี่
เอา
ได้อันใหญ่
ชนะวันนี้ได้ไปเลย โอเคไหม
ครับ
นี่ไงน้องพีบอกครับแล้ว
โอ้โหพี่ครับไวเลย
เอาไหมฮะ
ก็ต้องลองวิชากันนะครับวันนี้
นี่โอ้โหเอาแล้วนะครับ
ถ้าเกิดเกมทายพระแค่จับพระแค่นี้ผมว่ามันง่ายมากครับถ้าเกิดใครแพ้ในเกมนี้ผมว่า อย่าเรียกว่าเซียนพระเลยดีกว่า
วันนี้ให้ผมมาแข่งกับน้องคนนี้ ก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะครับ
ซึ่งพระวันนี้นะครับที่จะมาให้ทายเนี่ยสิบกว่าองค์เดี๋ยวจะเลือกมาแค่ สิบองค์พอนะครับในการเล่นวันนี้นะฮะ พระองค์แรกเลยนะครับ นี่นะฮะองค์นี้เลย
เขียนเลยอ๋อ
ยังแม่ ไม่ธรรมดาจริงคุณเม้งสายหนึ่ง อ่าองค์แรกนะครับสองคนนะครับเป่ายิงชุ่มกัน
ถูก
เออนั่นแหละอันเดียวกันแหละอ้าวยังยิงเยาปะกระเป๋ายิงฉุบอ่า
อ่า
ใครชนะ
น้องพีครับ
โอเคต้องเสียสละคนแพ้ เอาคุณเม้งล้วงก่อนเลยฮะ
อุ้ย
ห้ามดูนะห้ามดูนะดูปุ๊บผิดกติกาปั๊บเลยนะ จับเวลานะครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาครับ
ครับผม
หมดเวลาครับต่อไปตามน้องพี
อ่าโอ้โหพอแล้วพอแล้วเกมเสร็จวันนี้นะพี่แม็ก
ทั้งหมดที่ตอบมาผิดนะครับ
อ๋อ
ผิด
รู้แล้วถ้างั้น เออ
อ่ะคำใหม่ตัวทีเอาเอาเม้งก่อน อ่ารอบแรก
อ๋อ โอเค
อ่ะตตาน้องพีครับ
หมดครับ
มันมันมัน
สี่สามสองหนึ่งชูคำตอบ คำตอบนะครับมีคนถูกนะครับมีคนถูกอาจจะเฉลยเลยนะครับเม้งสายหนึ่งตอบถูกนะครับ
แค่ประสบการณ์ผมก็กินขาดแล้วครับ
เป็นพระปิดตาเงินล้านนะครับนี่เดี๋ยวจะให้น้องพีดูชัดๆแล้วกัน องค์ต่อไปนะรุ่นนี้รุ่นนี้เอารุ่นนี้นะเอารุ่นนี้ เออดีไหม มาเริ่มล้วงเลยครับอย่าดูนะอย่าดูนะ โอเคหมดเวลาครับ
อาจารย์ไวจัง
หมดเวลาต่อไปตาคุณเม้งครับ เอาพอครับพอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วพอพอ โอเค อ่าเขียนได้เลยครับ
อะไรอ่ะ
เขียนได้เลยมา
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหมดเวลา
อ่าเดี๋ยวหมดเวลานะครับมีเวลา มีเวลานะครับ เอาสี่สามสองหนึ่งยกแผ่นป้ายครับยกเลยฮะชูเลย เอามาเหรียญสิบบาทอันนี้คืออะไรครับ
เออ
เอาหยิบขึ้นมาเอาคืออะไรครับเหรียญอะไรอ่ะเหรียญอะไรอะคุณเม้งอ่าโอเคเหรียญปิดตาธนาคารทั้งสองท่านนะครับเป็นคำตอบที่ผิดนะฮะเอาอีกรอบไหม
เดี๋ยวขอแก้ตัวทีนึง
อ่าเอาจะแก้ตัวใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นพระใช่ไหม
อ่ะฮะเฮ้ยผมไม่เฉลยผมไม่เฉลยเฉลยยังไงเราผิดกฎ
เป็นพระนะไปไป
หมดเวลา
อ๋อ โอ้โห
สี่สามสองหนึ่ง
ยังไม่
เอาหมดเวลาครับ
อ๋อ
เอาเขียนเลยครับเขียนเลยหมดเวลาครับผมถ้าผิดข้อนี้ทุกคนจะโดนตัดสองคะแนน
จะเลิกเล่นแล้วรอบนี้อาจารย์
ชูป้ายครับ
เอาเอาผมผมคำตอบเดิมก่อนครับ
ชูเลย อ่าของของน้องพีเหรียญหันข้างปีหนึ่งหกของคุณเม้งเหรียญปิดตา
ธนาคาร
ลายมืออะไรก็ไม่รู้อ่ะธนาคารนะฮะทั้งสองท่านนะครับตอบผิดนะฮะอะไรมันยากตรงไหนอ่ะแล้วบอกผมสายตรงผมสายตรง
ครับนี่มันอาชีพผมครับวันหนึ่งเนี่ยผมจับพระเนี่ยเป็นร้อยองค์นะครับปีหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นองค์นะครับและคิดเหรอว่าผมจะแพ้ครับ
ในวงการนี้ผมว่าผมไม่แพ้ใครนะ
เราข้ามเลยแล้วกันให้เขาคาใจนี่องค์ต่อไปเป็นรุ่นนี้นะฮะนี่ ตาคุณเม้งเลยครับ
เก้าวิ
ครับผม
อ่าตาน้องพี โชว์ครับเหรียญล้อแม็กใหญ่ปีสองห้าสองหนึ่ง ตอบถูกทั้งสองคนเลยนะครับเอาคะแนนไปเลยคนละหนึ่งคะแนนอ่านี่นะฮะเหรียญล้อแม็กปีสองห้าสองหนึ่งน้องพีมีหนึ่งคะแนนเม้งสายหนึ่งมีสองคะแนนอ่ะต่อเลยนี่รุ่นนี้เห็นไหมอ่าโอเคนะต่อไปตาน้องพีอ่ะเริ่มเลยครับ ห้ามดูนะ หมดเวลาต่อไปนะตาเม้งสายหนึ่งนะครับ
お前はもう死んでいる。何？
มึงดู ดูได้ยังไง ดูไม่ได
อ๋ออ๋ออยู่
้
Gonna be a big man someday. You got mud on your face.
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ห้ามดูผิดกติกาเขาเล่นเกมกันอ่ะพอพี่เปลี่ยนที่เอา เราจะชูคำตอบพร้อมกันนะ น้องพีเหรียญเสมาปีหนึ่งแปดคุณเม้งสายหนึ่งเหรียญเสมาปีหนึ่งเจ็ดนะครับน้องพีตอบถูกนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้รูปแบบทรงใกล้กับเหรียญปีสองห้าหนึ่งเจ็ดที่เป็นเหรียญเสมาที่เม้งสายหนึ่งบอกคือรูปแบบเขาจะเหมือนกันเม้งสายหนึ่งน่าจะมึนพันทศกลายเป็นยันไปเลยนะ <laughs> ก็เลยงงไม่เป็นไรอ่ะต่อไปนี่อันนี้อันนี้รุ่นนี้แล้วกันนะ โดนตบบ้างไหม เอาไหมไม่เอาเหรอต่อไปตาเม้งสายหนึ่งก่อนนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวคุยเรื่องสปอนเซอร์ก่อนวันนี้หนังสือคัมภีร์ร้อยล้านวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะเป็นสปอนเซอร์ในรายการนี้นะครับใครอยากที่จะเรียนรู้พระเครื่องสายหลวงปู่โต๊ะไม่ยากอีกต่อไปนะครับหนังสือคัมภีร์ร้อยล้านจะบอกวิธีการดูพระนะครับทุกจุดทุกตำหนินะฮะแล้วยังมีคลิปวิดีโอสอนทุกรุ่นนะครับมีเนื้อผงทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าพิมพ์นะฮะก็สนใจทักมาได้ที่ ไลน์ แอท เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า นะครับผมอ่ะโอเคครับเริ่มเลยฮะ อ่ะหมดเวลา โอเคครับ อ่าต่อไปตามน้องพี
お前はもう死んでいる。
ดูได้ไง
โอ้โห
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไม่ได้ผิดกฎห้ามดูแหม หมดเวลา โอเค นี่บอกหมดเวลายังเขียนอยู่ พระปิดตาจัมโบ้สองปีสองห้าสองหนึ่งและสองห้าสองสาม ทั้งสองท่านทายถูกนะครับโอ้โห
ทำไมเก่งจังเลยวะ
คะแนนเท่ากันไหม
เท่ากันสาม
ก็คือน้องพีสามคะแนนเม้งสายหนึ่งสามคะแนนนะครับมาลุ้นลุ้นองค์ต่อไปโอ้โหนี่จะจบไหมเนี่ยแล้วใครจะชนะเนี่ยแล้วพระสององค์นี้เนี่ยใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับนี่วันนี้ใครชนะจะได้พระของอีกฝ่ายหนึ่งไปนะครับองค์นี้ดีกว่ากำลังดีเลย นะครับนี่อ่ะมา อ่า อ่าต่อไปตาน้องพีนะครับห้ามดูนะดูแล้วหัวลั่นเลยนะ
เฮ้ย
เตรียมนะ
เอาไม่เจอ เอาไม่เจอ
หมดเวลา ต่อไปตาคุณเม้งครับ หมดเวลา หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
นั่นแห เออ ไม่แม่ง
ปิดตาเนื้อตะกั่วปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับน้องพีของของเม้งสายหนึ่งปิดตาเนื้อแตกตะกั่วคืออะไรฮะ
จิตตาเขาตอกแต่งเนี่ยตะกั่วหรือเปล่า
อ๋ออ่าโอเคข้าวตอกแตกเนื้อตะกั่วนะครับทั้งสองท่านนะครับทายถูกนะฮะวันนี้มีคะแนนเท่ากันสี่ต่อสี่นะครับโอ้โหคู่นี้นี่ไม่ธรรมดานะกินกันไม่ลงจริงๆนะครับมีอะไรจะบอกพี่เม้งหน่อยไหม
แก่แต่อายุความรู้ไม่ทันผมหรอก
นี่เอาแล้วอ่ะให้เม้งสายหนึ่งบอกน้องพีบ้าง
เห็นหน้าอ่อนก็เท่านั้นแหละไม่ได้เท่าไหร่หรอกรุ่นน้องจะมาสู้รุ่นเก่าได้ไง
ต่อไปนะฮะเรามาดูนี่นะนี่เห็นไหม
นี่ยังมึนไม่หายเลยครับ
คำถามมึนพระงง
โดนคุณตบอะครับ
อ๋อเหรอ
Gonna be a big man someday. You got mud on your face.
มา พร้อมหมดเวลาแล้วครับแหมบี้จะเหรียญบุ๋มหมดแล้วเนี่ย นี่นะครับนี่เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ที่เม้งสายหนึ่งเป็นคนจับ อ่าโอเค ไป นี่นะครับเหรียญนี้ที่น้องพีทาวินทาวนะครับจับนะนี่นะฮะทั้งสองคนจับเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ เอ้าหนึ่งสองสามชูเลยครับ แลกกันดูอ่ะทำไมเหรียญมันคนละอย่างกันได้ไงอะอะไรเนี่ยจับเหรียญด้วยกันปะวะทำไมมันตอบผิดเพี้ยนไปหมดเลยให้เม้งจับใหม่เหรียญอะไรเร็วๆ
อ้าวอันนี้
อะไรเนี่ยพอแล้วหมดไปแล้ว
ไม่ใช่เหรียญตะกี้
อ๋อไอพีมึงจับไปดีเหรียญอะไร
ผมผมเหรียญหายจ้า
เอาหมดเวลา
เออ มือมันไม่ใช่เหรียญผมอะสลับเหรียญ
ไอ้บ้านี่มันเกมโชว์ไอพีเกมโชว์มันต้องมีความซื่อสัตย์ ถ้าไม่มีก็โดนตบเหมือนเมื่อกี้ เอาเขียนใหม่เร็วๆป้ายครับ น้องพีเหรียญไข่ปีหนึ่งแปดกับเหรียญเยนอินเดียส่วนคุณเม้งกันครับเหรียญไข่ปีหนึ่งแปดกับเหรียญเยนอินเดียปีหนึ่งเก้าทั้งสองคนตอบถูกนะฮะเพราะว่ามีสองเหรียญนะครับเมื่อกี้ก็แซวเล่นเฉยๆนะฮะน้องพีมีห้าคะแนนเม้งสายหนึ่งมีห้าคะแนนต่อไปนะฮะ
สุดท้ายอ่ะพี่สามองค์เลยและให้เขียน
เฮ้ยโอ้โหเจ๋งว่ะสุดท้ายนะครับเอาแบบสามองค์เลยนะอ่ะมา นี่หนึ่งองค์นี่สององค์นี่สามองค์ นี่นะครับครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับใครตอบถูกจะมีคะแนนสิบคะแนนคือชนะไปเลยเอาชนะให้ขาดไปเลยเพราะตอนนี้ห้ากับห้านะครับตอบถูกคือสิบห้ากับห้าให้มันขาดไปเลยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว เป่ายิงฉุบกันก่อนเกมสุดท้ายต้องวัดด้วยศักดิ์ศรีเลยอ่ะ
สองหนึ่ง
อืมอ่ะโอเคอ่ะเริ่มเลย อ่ะโอเคนะครับเรียงไงนะต่อไปคุณเม้งครับ เดี๋ยวจะมาดูเฉลยทั้งสองท่านนี้นะครับหนึ่งสองสาม น้องพีทายว่าองค์แรกเป็นพระปิดตากระหนกข้างปีสองห้าสองสอง องค์ต่อไปสมเด็จปกโพปีหนึ่งแปด องค์ต่อไปเป็นสมเด็จชุนดูฮวานนะครับส่วนคุณเม้งเนี่ยเขาทายว่าองค์แรกเป็นพระปิดตากระหนกข้างปีสองห้าสองสองและสมเด็จปกโพปีหนึ่งแปดตามมาด้วย สมเด็จหลังข้าวสารดำปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับเราจะเฉลยว่าใครทายผิดดีกว่า ใครตดวะ ใครตดวะ
ไม่ไม่สีนี้
อ๋อคิด องค์แรก ถูกต้องนะครับ องค์ที่สองเป็นสมเด็จปกโพปีหนึ่งแปด ถูกต้องนะครับองค์ที่สามองค์ที่สาม ผิดทั้งสองคนฮะ อ่าแต่เกมยังไม่จบไงเรามาลุ้นองค์สุดท้ายกันต้องเอามือที่ไม่ถนัดล้วงเอามือซ้ายนะมือซ้าย เวลามีนะ
โอเคครับรู้แล้ว
นี่
เฮ้ย
เอ้ามีคนทายถูกนะแอบเห็นมีคนทายถูกนะอ่ะเดี๋ยวชูพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม น้องพีเขียนว่ารูปเหมือนหลังตาช่างแต่เม้งบอกว่า สมเด็จหันข้างหลังตาช่าง เอ้ามีคนผิดอย่างเงี้ย อ่ะให้ เอฟ ซี ดูอันนี้เป็นอะไรพิมพ์อะไรฮะ เป็นสมเด็จหรือเป็นเป็นรูปเหมือนหันข้าง อ่าเฉลยนะครับ หนึ่งสองสามป๊าบ
อ๋อ
พิมพ์หันข้างหลังตราช่างปีสองห้าหนึ่งหก น้องพีทายถูกนะครับ เจือเลยเจือเลย
โอเคครับรู้แล้วโอเคครับรู้แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะครับ แค่ประสบการณ์ผมก็กินขาดแล้วครับ
น้องพีมีคะแนนทั้งหมดสิบห้าคะแนนเม้งสายหนึ่งมีห้าคะแนนนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมแบบนี้อีกนะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้ใต้นี้เลยนะบอกว่าพี่เอ็มครับผมชอบมาก ถ้ามียอดวิวเยอะเป็นแสนแสนวิวเดี๋ยวผมจะทำให้อีกนะส่วนอันนี้เดี๋ยวให้เม้งสายหนึ่งมอบให้น้องพีแล้วกันนี่นะครับมิตรภาพนะระหว่างพี่กับน้องนี่นะครับมิตรภาพนะระหว่างพี่กับน้อง นี่ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพแล้วก็
เม้งสายหนึ่งครับ
มีทาวน์อินทาวน์นะครับ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ